ดีทุกๆคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องอูอู Channel ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงว่า NCT DREAM นอกจากน้องเหลินจินนะคะน้องเหลินจินก็ยังไม่ได้รีวิวนะ แต่น้องแจมินก็เป็น member อีกคนหนึ่งนะคะที่โดน ที่ตกเราไปเต็มๆเหมือนกันนะคะ ซึ่ง เราเข้าไปสู่ว่าเป็น main ของน้องแจมิน อยากจะบอกว่า เหมือนน้องไม่ได้มาเดบิวต์เป็นไอดอลอะทุกคน เหมือนน้องมาเดบิวต์เป็นหัวหน้าคณะตลกคาเฟ่อะทุกคน เฮ้ย คือ ตอนก่อนจะเข้า เข้าใจปะเคยเห็น ดู TikTok ปะทุกคน ก่อนเข้าด้อม หูยเราเจอน้องอะน้องสาวเราอะก็ ชอบแจมินเหมือนกัน แล้วก็น้องก็แบบว่าเฮ้ยแจมินหล่อนะ แจมินดีแรปดีร้องดีอะเราก็แบบมาดูเผินๆก็ เออน้องแบบดีร้องดีแรปดีโอเคแบบว่า ทำให้สามารถเราโดนตกได้ แต่พอเข้าด้อมไปสักพักหนึ่ง ทำไมน้องเหมือนเป็นหัวหน้าคณะตลกก็ไม่รู้นะทุกคน สิ่งที่จะบอกว่ารูปนั้นที่เราตกน้องเต็ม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 เลยนะทุกคน คือรูปนี้ น้องหล่อมากและหล่อมากๆแรปดี ร้องก็ดีนะคะเราเพิ่งรู้ตำแหน่งอีกตำของน้องอีกตำแหน่งหนึ่งคือ น้องเป็น visual โอเค น้องเป็น visual คือแบบเฮ้ยองค์ประกอบมันครบโอเค เหมือนพระเจ้าสร้างน้องมา แต่คำถามจะถามไปพระเจ้ากลับว่า เอาคู่มือให้น้องมาใช้ไหม หลังจากเข้าด้อมไปสักพักใหญ่ๆอ่ะคือตีหลังพี่เต็น มีมทุกอัน เป็นน้องแจมินหมดเลย ทุกคนน้องแจมินคือดูทั้งไลฟ์ดูทั้งวิดีโออะไรที่แบบว่ามีน้องแจมินอยู่ น้องหล่อจริงๆนะทุกคน แต่น้องมันแป๊กไปหน่อยนะคะแป๊กมากๆนะฮะ ทุกอันเป็นมีมนะฮะ มีมทุกอันจากตอนแรกที่แบบ เออ น้องน่ารักน้องหล่อเฮ้ยน้องตกโดนทุกคนตกอ่ะเราโดนตก Make a Wish แล้วก็ ลินเดอร์นะคะบูมก็โดนตกเพราะน้องร้องท่องไอศครีม เฮ้ยน้องร้องดีดีแรปดีเพิ่งรู้ตำแหน่ง ว่าน้องเป็น visual แต่พอเข้าด้อมไปสักพักนะเท่านั้นแหละค่ะทุกคน น้องแป๊กแป๊กมากน้องคะน้องหนูหล่อนะจ๊ะแต่ว่า อยากจะถามพระเจ้ากับว่าเอาคู่มือมาให้น้องใช้ไหมหรือลืม นะฮะ จำได้ตอนไลฟ์ปีกบ็อก ตอนน้องทำท่าเอตุปีกบ็อกอะไรแบบก็อะไรแบบว่าเอานิ้วมาขับพุงแก้มแล้วก็ทำมือปิดบล็อก ตอน MV น้องหล่อโอเคน้องน่ารัก แต่พอตอนไลฟ์สดทำไมรู้สึกแบบ เฮ้ยใครดูคลิปนั้นคอมเมนต์มาได้เลยว่า น้อง แปลกจริงไหม ทุกอันทุกไลฟ์ นี่รูปนี้จะบอกรูปนี้ก็เราก็โดนเราตก ก็ตกอันนี้แบบ น้องสุดยอดเลยมากนะฮะ แต่พอไปไปมามา ทำไม น้อง แป๊กอ่ะเราดูมีม จะบอกว่า เย้ย ตอนที่เราคุยกับเพื่อนอะ นาแจมิน เธอเป็นสามารถเป็นมีมให้พี่ถ่ายเอาจริง อ่ะอันนี้ตอนที่แบบไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ ตอนที่แบบเพื่อนทักมาเอ้ยจะกินหิวนู่นนั่นเอารูปนี้ไปใช้ น้อง ทุก อ่ะอะไรง่ายๆฉายาของพี่เสหุนต้องมาใช้กับน้องแจมิน นะฮะอายุน้อยร้อยมีม จริงๆทุกคนโอ้ตายน้อง นี่อันนี้ จนเพื่อนถามเดี๋ยวถามมาเพื่อนถามว่าใคร เราก็บอกว่าน้องแจมินเป็นลูกเราดู position คือลูก แล้วบอกว่าน้องยิ้มอะไรยิ้มกับกล้องเหรอพอกล้องโพลารอยเหรอเราบอกเออก็น่าจะอย่างนั้น แล้วดูอันเนี้ย อันนี้เวลาไปเล่นกับเพื่อนทุกครั้งนะคะเวลาแบบว่าเพื่อนพูดอะไรแบบว่าอ่ะเริ่มแปลกๆประโยคเริ่มแปลกๆแล้วส่งรูปนี้ไปบอกว่าโห สุด นะฮะ นี่ สารังเฮ ตาย อันเนี้ยส่งประจำทุกคนอันเนี้ยส่งประจำเวลาจะจบประโยคแล้วแบบว่าไม่รู้จะคุยอะไรแล้วจบประโยคแล้วจะไปทำงานแล้ว ส่งรูปนี้ไปก่อน นะฮะพระเจ้าก็สร้างน้องให้หล่อนะแต่ว่าน้องน่าจะลืม คู่มือดูแต่ละอัน นะฮะ สงสัยพระเจ้าจะคงลืมคู่มือแต่จริงๆอะทุกคน ได้แล้ว เนี่ย ทุกคน ไม่ไหว โอ้ยฉัน ดูดิแต่ละอัน จนเราอยากจะถามน้องแจมินเหมือนกันถ้าสมมติว่า น้องจัดคอนเสิร์ตที่เมืองไทยหรือไม่ว่าคอไซต์อ่ะจะถามน้องว่า หนูจะไปทุกสถานการณ์มีไม่ได้นะลูกหนูทำตัวหล่อๆหน่อยไม่ใช่ทำตัวแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อันนี้คือเล่าคร่าวๆที่เราแบบตกเชื่อไหมทุกคนมีน้องทุกอันใช้ทุกประโยคเราหัวเราะคนเดียวอะสมมติว่าถ้าทำงานอยู่ใช่ปะแล้วแบบว่า เพื่อนทักมาแล้วแบบหงุดหงิดอะไรเงี้ยส่งรูปน้องแจมินไปก่อนแล้วแบบกั้นขำอะต้องแบบ ทำนึกใจทำงานอยู่นะทำงานอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยอย่าขำหน้าน้องแจมินคือแบบไม่ได้ อย่าขำ โอ้สุดสุดมากนะคะใครที่อยู่ในด้อมแจมินนะคะช่วยบอกเราหน่อยว่าน้องหล่อแต่แปลกเนี่ยมีวีรกรรมไหนอีกที่ ยังแปลกๆกว่านี้อีกนะคะแชร์ข้อมูลกันมาได้ทุกคนคือแบบ เราเข้ามาก็จะไม่นานเท่าไหร่เนาะเราก็ยังรู้ข้อมูลไม่เยอะให้ทุกคนลองแชร์มาดูลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ดูว่า น้อง มี เหตุการณ์อะไรที่แบบว่าทำให้เราจำไม่ลืมว่าเนี่ยคือน้องแจมินหรือไม่ก็ ลองแบบว่าพูดชื่อพูดไลฟ์อันนั้นที่แบบว่า ดูแล้วต้องขำตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะใครเป็นน้องแจมินก็คือรายงานตัวได้เลยนะคะแล้วบอกเลยว่า คุณจะพร้อมยิ้มไปด้วยกัน นะคะ สุด สุดจริงๆวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเรานะคะเดี๋ยวจบคลิปนี้เป็นรูปนี้นะคะ รูปนี้ สาระ <laughs> สวัสดีค่ะ